ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่เตรียมจะถูกเผยโฉมในประเทศเพื่อนบ้านของเราเร็วๆนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับซึ่งโมเดลที่ว่านั้นก็คือเจ้า Honda Winner X หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นล่าสุดที่แม้มันจะถูกเผยโฉมในประเทศเวียดนามมาแล้วประมาณปีกว่าๆแต่จนตอนนี้ครับในประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่มีการวางจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์โมเดลนี้ด้วยแต่ใช้ชื่อเรียกเท่ๆว่า อาร์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ กลับยังไม่เคยมีการปรับโฉมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ของพวกเขาให้เหมือนกับโฉมประเทศเวียดนามเลยแม้แต่น้อยแต่ล่าสุดครับจากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้า Winner X หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นล่าสุดได้ถูกนำไปวิ่งทดสอบในประเทศมาเลเซียแล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งจากภาพที่เราเห็นในเบื้องต้นณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าทาง Honda มาเลเซียจะไม่ได้มีการปรับสเปครถใดๆเลยทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นชุดแฟริงรอบคันชุดระบบกันสะเทือนชุดระบบเบรกหรือแม้แต่เครื่องยนต์ที่เป็นบล็อกสูบเดียว Double Head Camshaft สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำความจุราวๆหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ซึ่งอันที่จริงก็เป็นบล็อกเดียวกันกับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ รุ่นล่าสุดที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเราแต่ถูกปรับจูนใหม่ให้สามารถทำกำลังสูงสุดน้อยลงเพื่อที่จะได้เหมาะสมกับรูปแบบการใช้งานของตัวรถมากขึ้นก็ดูเหมือนว่าในตัว Winner X หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ Honda RS หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ที่เตรียมจะทำการวางจำหน่ายในประเทศมาเลเซียเร็วนี้ก็น่าจะยังไม่ได้มีการปรับออปชั่นในจุดนี้ใหม่ใดๆทั้งสิ้นเพราะอันที่จริงตัว อาร์ เอส หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รุ่นปัจจุบันที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศดังกล่าวก็ไม่ได้มีสเปคที่แตกต่างไปจากตัวรถในประเทศเวียดนามเลยแม้แต่น้อยยกเว้นแค่เพียงจุดเดียวครับนั่นก็คือชุดสีหรือว่าชุดสติกเกอร์ที่ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้มันรองรับกับความต้องการของลูกค้าในประเทศมาเลเซียมากกว่าทีนี้ถ้าหากเพื่อนๆถามว่าแล้วมันมีโอกาสหรือไม่ที่ตัว Honda Winner X หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า Honda RS หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่จะถูกนำมาทดสอบแล้วก็วางจำหน่ายในประเทศไทยของเราด้วยหรือไม่ในจุดนี้เราก็ต้องขอเรียนข้อความตามเดิมนะครับว่าตราบใดที่ Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไม่สามารถทำยอดขายได้อย่างเปรี้ยงปร้างนักในบ้านเราทาง Honda ก็คงไม่มีแผนที่จะนำรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ต moped bike รุ่นนี้มาวางจำหน่ายในบ้านเราเพิ่มเพราะอาจจะจริงอยู่ว่ามีใครหลายๆคนที่รอคอยการมาของมันแต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะถือว่าเป็นตลาดส่วนน้อยเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ประเภทอื่นๆที่สามารถแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดได้มากกว่ายกตัวอย่างเช่นรถมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มรถสกูตเตอร์ที่สามารถทำยอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องมาตลอดในช่วงสิบปีที่ผ่านมานี้ดังนั้นถ้าใครรอการมาของตัว Honda Winner X หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ หรือว่า Honda RS หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ กันอยู่ งานนี้ก็คงมีแต่จะต้องรอคอยกันต่อไปนะครับ หรือถ้าใครอยู่ทางภาคใต้ก็รอเพื่อนบ้านชาวมาเลเซียขี่มันขึ้นมาเที่ยว แล้วก็ลองขอสัมผัสตัวจริงทางนั้นเอาก็แล้วกันนะครับ หรือถ้าใครมีโอกาสได้ลองขี่ดู ลองรีวิวให้พวกเราได้ทราบกันหน่อยนะครับ เผื่อเราจะได้ลองเอาไปคุยกับทาง Honda ประเทศไทยให้ว่าโมเดลรุ่นนี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆ และถ้าหากทางผู้บริหารมีความเห็นเกี่ยวกับโมเดลนี้ออกมาอย่างไรอีกบ้าง เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้รับทราบกันโดยแน่นอน แต่ทั้งนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ